ไม่น่าเชื่อว่าลำโพงขนาดเล็กๆแบบนี้จะเสียงดีขนาดนี้บอกเลยนะครับว่าเบสแน่นๆเลยนะสำหรับลำโพงขนาดเล็กตัวนี้การเชื่อมต่อก็ง่ายๆครับผมชื่อบลูทูธของเขาก็จะเป็น Realfit เอส วัน นะก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยครับผมง่ายๆนะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะ
นั้นถ้าเธอไม่พลาดไป รู้ว่าจะทำฉันไรก็ฉันคิดถึงเธอ มันคิดถึง พรคืนนี้ขอนอนบ้านบอด้วยได้ไหม
สำหรับเสียงก็จะประมาณนี้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้ลำโพงขนาดเล็กๆพิกัดเนี่ยผมหามาให้แล้วนะครับ